อยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบจุดสี่สิบ เนาะ วันนี้จะมาสร้างร้านค้าอีกแห่งหนึ่งกันเนาะ เป็นร้านค้าวิลเลจเจอร์เนาะ เอาไว้แลกเนื้อซอมบี้เน่า เราฟาร์มเทอราคอตต้ามาเยอะมากเลยเนาะ แล้วก็มีเนื้อซอมบี้เน่าด้วย ฮ่าฮ่า เตรียมไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยเนาะ อยากได้เทอราคอตต้าสีชมพูเนาะ ก็มาฟาร์มดอกไม้ วางโครงประมาณนี้เลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม โอเค วาง แบบ แบบนี้เนาะ ถูกไหม โอเค โอเค ถูก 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 ขุดดินเนาะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศอยากปูพื้น ปกติเป็นคนไม่ชอบปูพื้น เพราะมันยุ่งยากเนาะ ใช้เป็นไม้ซากุระเนาะ แล้วก็สลับกับเทอราคอตต้าสีขาว น่าจะเป็นอะไรที่สวยเนาะ โอเค แต่ว่าไปเรายังทำคอนเทนต์ หนึ่งจุดสิบเก้า ไม่ครบเลย เดี๋ยวต้องทยอยทำให้ครบได้แล้วเนาะ เหลือแค่ทำลายชุดเกราะเนาะ ไม่ยาก อาจจะไม่ได้ทำครบทุกอันเนาะ เพราะวันนี้ติวโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษ คุณครูภาษาไทยบอกว่าภาษาอังกฤษง่ายกว่าภาษาไทย <laughs> โอ้โห แต่ถ้าเกิดจริงๆมันก็ง่ายกว่าจริงๆนะ ถ้าเกิดเรารู้คำแปลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพราะภาษาอังกฤษเนี่ยข้อสอบมันจะความหมายโดยตรงเนาะ มันจะไม่แบบ มันจะแบบ มันจะแบบ เขาเรียกว่ามันจะไม่งงกับภาษาไทยที่มันจะพูดแบบอ้อมๆอ่ะ แล้วให้เราหาใจความสำคัญเนาะ ถามว่าเป็นข้อสอบอะไร เป็นข้อสอบโอเน็ตเนาะ เพราะว่าเราต้องเตรียมสอบโอเน็ตแล้ว แต่เรียนต่อสายอาชีพนะ <laughs> โอเน็ตมีผลเหรอ ไม่ไม่ แค่ลองดูเพื่อความสนุกเฉยๆ ไม่ได้ลองว่า ว่าแบบจะเอาไปต่อยอดในอนาคตเนาะ เพราะเราเรียนสายอาชีพ โอเน็ตไม่มีผลอยู่แล้ว วันนี้วันจันทร์เนาะ เพิ่งไปเรียนก็กลับมาตัดคลิปเลย เพราะอะไร เพราะว่าอยากมีคลิปลงเนาะ จะเอาคลิปดองออกจากไฟล์ให้หมดแล้วเนาะ ตอนนี้แบบเมมเต็มมากอะ จะเอาคลิปดองออกให้หมดแล้วทำ Minecraft หนึ่งร้อยวันแล้วเนาะ ไม่ก็ทำ Minecraft Hardcore เป็นซีรีส์เนาะ ต้องดูก่อน แต่ก็ไม่ได้ทำ Minecraft เอาชีวิตรอดเนาะ เพราะว่าเราวางแผนไว้แล้วว่า world เนี้ยจะเล่นแบบจะเล่นให้ครบสามเวอร์ชัน ยังไงก็ต้องครบสามเวอร์ชันเนาะ เขาบอกว่าอะไรนะ โต๊ะ craft อัตโนมัติที่จะเพิ่มมาใหม่ใน Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด เนี่ยใช้งานยาก สำหรับเรานะก็คือถ้าเกิดเอาไว้แค่อัดบล็อกหรือว่าเอาไว้ craft ของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิด craft ของที่ใช้ไอเทมมากกว่าหนึ่งชนิด มันก็จะเป็นอะไรที่แบบโคตรยากเลยเนาะ มากกว่าหนึ่งชนิดอะ แต่ถ้าเกิดใช้ไอเทมชนิดเดียวเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่สำหรับเรานะ อันนี้แผนที่วางไว้เนาะ ก็คือสมมติโต๊ะ craft อัตโนมัติมา จะมีฟาร์มอ้อยเนี่ย จะมีสองฟาร์มเนาะ ฟาร์มหนึ่งเป็นฟาร์มน้ำตาล ฟาร์มหนึ่งเป็นฟาร์มกระดาษอะไรเงี้ย โอ้โห คือแบบ จะแยกกันเลยเนาะ อะไรที่มันแบบทำฟาร์มหนึ่งแล้ว craft ได้หลายอย่างเงี้ย เราก็จะแยกกันเลยเนาะ เพื่อให้มันเป็นฟาร์มอัตโนมัติที่สมบูรณ์เนาะ ต้องการแบบนี้จริงๆ เพราะว่าขี้เกียจมานั่ง craft เอง craft เองอะไรช้า มา craft มือถือ craft ช้ามาก craft ของอะ แต่ฟาร์มน้ำตาลอาจจะทำเล็กเนาะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันเอาไปทำได้แค่พายฟักทองเนาะ แล้วก็ปรุงยา speed ก็เลยไม่จำเป็นต้องทำใหญ่ก็ได้ เพราะว่าไม่ได้ใช้ในปริมาณที่เยอะเนาะ ก็ทำแค่สักนิดหนึ่งก็พอละ สักแค่ชั้นเดียวก็พอเนาะ สักสามฟาร์มชั้นเดียวก็พอละ ฟาร์มน้ำตาล ส่วนฟาร์มกระดาษก็ใช้ฟาร์มอ้อยฟาร์มเดิมเลยเนาะ World หนึ่งจุดยี่สิบ แห่งนี้เราวางแผนว่าจะเป็น World แห่งเกษตรกรรมเนาะ เน้น เน้นการปลูกต้นไม้เป็นหลัก เพราะว่า World นี้เป็น World แห่งแรกเนาะ ก็ต้องมีอาหาร World ต่อไปก็เป็นอุปกรณ์ ส่วน World ต่อไปก็เป็นวัสดุก่อสร้าง อ่า ถือว่าเป็นการคัดแยก World เนาะ เป็นการคัดแยกฟาร์มนะว่า World ไหนมีฟาร์มอะไรเยอะอะไรอย่างงี้เนาะ World นี้เราเน้นไปในฟาร์มของพืชเนาะ ก็มีม็อบ มีม็อบฟาร์มบ้าง มีฟาร์ม monster บ้างเนาะ เพราะว่าก็แบบช่วงแรกก็ไม่มีของใช้เนาะ ก็เลยจำเป็นต้องสร้างแถวนี้จริงๆ แต่ไม่เป็นไรหรอก มีส่วนน้อยเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปสร้างใหม่ให้มันอลังการกว่าเดิมฟาร์ม monster โอ้โห ยังจะเอาอีกเหรอฟาร์ม monster อาจจะทำรูปแบบใหม่เนาะ เพราะรูปแบบนี้เบื่อแล้ว ก็เป็นจุดเด่นของแต่ละ world เนาะว่า world ไหนมีอะไรอย่างนี้ world นี้เน้นข้าวกินเนาะ คือเราอย่างที่บอกแหละเราวางแผนไว้แล้วว่ามี biome หิมะใช่ไหม biome Badland แล้วก็ biome ภูเขา biome plains เนาะ ก็วางแผนไว้แล้วแหละ ถามว่าเปิด world หรือยังเปิด world แล้วเนาะ แต่ก็ย้ายไปอยู่ได้แล้วเพราะว่ามันก็ ก็คืออยากย้ายไปอยู่อะเนาะ ไม่มีอะไรหรอก คือไม่รู้จะอยู่ที่ไหนดี เดี๋ยวต้อง ให้คนดูเลือกจะมีคนเลือกให้ไหมอะ คือเอาจริงก็อยากให้คนดูเลือกนะว่าจะให้ไปอยู่ที่ไหน โอ้โห ลืมอัดคลิป ฆ่า skeleton บนหลังม้าไปแล้ว โอ้ย ลืมอัดอ่ะ โอ้โห เสียดาย โอเคปะ เราได้ม้าโครงกระดูก <laughs> น่ารักมากๆเลย ทำแบบนี้เนาะ เล็งดีๆหน่อย ตึ๊บ ตึ๊บ อ่า แบบนี้ แล้วยังไงต่อดี แบบเอาให้มันสวยๆอะเนาะ แล้วก็แบบนี้ อืม ใช้ได้นะ แต่ว่ามันดูเหมือน <laughs> มันดูเหมือนยังไงยังไงไม่รู้อะเนาะ ขุดตรงนี้ออก เอ ขวาน อ่า ขุดออก เดี๋ยวจะวางเป็นหม้อต้มยาเนาะ ให้เขามาทำอาชีพ ทีนี้ข้างๆนี้รู้สึกว่ามันโล่งไปเนาะ ตกแต่งด้วยอะไรดี อืม เป็นรั้วไหม อ่า รั้วก็น่าสนใจนะ ทำเป็นรั้วเนาะ เพื่อความสวยงาม นี่ได้แล้ว ทึบ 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 โอ้ ใช้ได้นะ เดี๋ยวเอา เอา item frame มาแปะก็สวยแล้วเนาะ เอา item frame แล้วก็โชว์สินค้าที่มันขายเนาะ แบบนี้ก็เป็นอะไรที่สวยแล้วเนาะ โอเค ตัดเป็นใบของต้นซากุระเนาะ เอามาทำตกแต่ง อืม ตัดต้นไม้ให้เหลือด้วยเนาะ วางไปแบบนี้จะสวยไหมอ่ะ อืม ดูเละยังไงไม่รู้ ทำตกแต่งแบบนี้เนาะ เพื่อความสวยงาม อ่ะ แล้วก็เป็นบล็อก deepslate เนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราขนวิลเลจเจอร์มาสองตัวเนาะ ให้เขาขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เพราะว่าขี้เกียจขนมาแบบเยอะๆเนาะ มันวุ่นวาย ก็เลยขนมาแค่สองตัวก็พอ แล้วขยายพันธุ์เนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Tm thai gamer ด้วยเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ